โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
ทันตาหัสมิติสเมติโลกวิโนเกชีวิโสกินังเกปิ เต ชีวิเสนัสสะ ทายาท ปตมานัสสะ ชายุอานายัง กัจจินุภาตเนมาตุจะปุณะปริหายติ ปริหายติกัจจิอโลคังโยคันเตกัจจิวหังติ วาหานังกัจจิผีโต ชนะปะเมโต
เป็นเจ้าของกันเหรอ
ชนะปะโทยะโส พุทธิชนะ ตีติ สัตตาหังหิเตวะ
มา
มันตยันตนัง
พาท่านผู้ชมมาฟังเทศน์
มาตา
มหาชาติ
เนสังอธิสถ
ที่วัดสุนทรประดิษฐ์
ราชา ปุณตะคิทินังเวสันตโลจะมัททีจาปจุขัตตวา อวาทิสุมัททีจาสิรสาบาเท สัตสุยาอภิวาย ทยีมัททีอลัน หิเต อายาปาเทวันทังอลาวะมาตลามัททีจะปุณตะเกทิตวาทูละ ธนทาราภิสิญจาถาหิตัมมะถังปกาเสโต ตัทธาหหังสมาคตา อาหุพุทธิพาลังปวัตเสโตเอวะ ปวัตสิเอวะเกอัตตะเวสันตโลราชายาติ สมาคัจฉะ มัทธิจะสะเพทัสสาสมา ทักษัตยังประดับด้วยคาถาสามสุภคาถา
สามารถให้แล้วเจ็ดรับพรพร้อมๆนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุม
ถวายขันเทศเจ้าของกัน
มันไม่ลุกลำหรอก อีนั่งหลัง นั่งหลังอยู่มั้ง นั่งหลัง เสียงวิ่งวิ่งตรงเนี้ย
ได้ยินเสียงอยู่อะ
ยังบอกไอ้น้อยนะยังบอกไอ้น้อยบอกยัง
ปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ หิตายะ สุขายะ พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอายาจถะ สันติทะสัตตาปลัชชคชาติกา เทเตตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมเทวะเนขมา จะ สมาคตาอิสีลิงตัง นิ วิ หาวิตวา ราชเวสังอะคันหาสีมหาเวสสันดรชาดก ราชสมบัติของมหาโพธิสัตว์เวสสันดรตอนสุดท้ายแห่งชาดกนี้ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงตั้งใจสดับ รับฟังโดยจิตเป็นกุศลเพื่อจะได้ นำข้อคิดคติธรรม ในการนี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่ออยู่เย็นเป็นสุขแก่ตนและผู้อื่นสืบไปสัตว์มหาเวสสันดรได้ สัญจรมาอยู่ ป่าณเขา
แต่งธรรมาสน์แต่งศาลา เพื่อจะ เทศน์มหาชาติวันออกพรรษาในวันพรุ่งนี้ ก็ มีการเตรียมการไว้อย่างดีครับ ธรรมาสน์พระเทศน์ โอ้โห เครือยังใหญ่เลยครับ สวยมากนักเทศน์ชื่อดัง พระอาจารย์สุรพล วัดพรหมเกศร
ด้านฝั่งนี้
ครับนี่